ยุ้ยทำอะไรครับ
เดี๋ยวนี้จะมาต่อผ้านะครับ
ครับผม
การต่อผ้าคาร์บอนนะครับ
ทำไมต้องต่อครับอืม มันลงไม่ได้ภาพลงไม่ได้
มันเป็นช่องเว้าครับ เราต้องต่อเอานะครับ ช่องเว้าผ้าจะลงยาก
อ๋อ อันนี้รุ่นอะไรอะครับ
อันนี้ท้ายของ น่าจะเป็น Yamaha Aerox นะครับ
Aerox ใช่ไหมอ๋อ Aerox
มาปรับแต่ง
อืมรุ่นเดียวในประเทศไทยเอ้ยท้ายเดียวในประเทศไทย
ท้ายเดียวในประเทศไทยครับ
<laughs> ในโลกเลยมั้ง แต่งทรงด้วย
อันนี้เราก็มาจัดผ้านะ ดูผ้าลายผ้านะครับ
เอียงไปทางนี้ แต่ให้มันเอียงไปทางเดียวกัน
ลายผ้าตรงนี้นะฮะสังเกตนะ ตรงนี้จะเป็นลายเห็นป่ะ
อืม
เราก็ทาบผ้านะ
อืม
โดยประมาณนะครับ
โอเค
เอานะครับ
อ่ะต่อครับต่ออืม
ค่อยๆไล่ลงนะครับ ค่อยๆกดให้มันเข้าร่องเข้ารอยนะครับ
อืม แล้วตัวนี้ทำแล้วทำไงต่อครับเนี่ยล็อกเสร็จแล้วเนี่ย
ล็อกผ้าเสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับปล่อยไว้รอสัก5
รอให้มันแห้งเหรอ
นาทีถึง10 นาทีนะครับ รอให้มันเซ็ตตัวน้ำยาเซ็ตตัว
อ๋อ แล้วทำไงต่อครับ
เราก็ต้องมาเลน้ำยา
อ๋อต้องปาดก่อนไหมครับหรือว่ายังไง
ไม่ครับ เดี๋ยวจะเลน้ำยาบางๆเข้าที่หน้า
อ๋อให้มันมาก่อนค่อยปาดโอเคโอเค
ใช่ครับ เดี๋ยวค่อยปาดตัดแต่ง
อืม
รอยครับ
หนาวเสียจนสุดหนทาง เหตุเกิดจากเธอ ไม่ได้อยู่ตรงนี้
ฝากช่วงหน้านะครับ หลัง10 นาทีต่อไป
ครับ
เห็นทีว่า